ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องพุทธคุณหนุนนำบูชาพระเครื่องด้วยนะครับ สวัสดีครับ วันนี้พุทธคุณหนุนนำบูชาพระเครื่อง มีหลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตาแข้งตุ่มหรือพิมพ์สังคติแตกมาให้ชมอีกองค์หนึ่งครับ คือผมเองเนี่ยทำคลิปของพระหลวงพ่อเงินพิมพ์นี้ไว้หลายคลิปด้วยกัน เพียงแต่ว่าสำหรับองค์นี้เป็นอีกองค์หนึ่งครับที่มีความน่าสนใจมากๆ ที่อยากชวนดูอยากชวนพิจารณาไปด้วยกันนะครับ เพราะว่าเบื้องต้นเนี่ยครับ เป็นพระที่มีลักษณะผิวเนี่ยขาวเงินเหมือนกับว่าเป็นเนื้อสังกะสีเป็นเนื้อตะกั่วครับ แต่เรื่องของผลการสแกนเนื้อโลหะเนี่ยต้องบอกก่อนเลยครับว่า น่าสนใจมากๆ ผมเองเนี่ยหาข้อมูล สอบถามกับหลายๆท่านเนี่ยครับ ก็ไม่ได้มีข้อมูลมากมายอะไรเลยสำหรับ หลวงพ่อเงินที่เป็นเนื้อเงินจริงๆ หรือหลวงพ่อเงินที่เป็นเนื้อชินจริงๆเนี่ยครับ ไม่ค่อยได้เห็นเลย เพียงแต่ว่าวันนี้ครับอยากตั้งข้อสังเกตเหลือเกินว่า พระเนื้อแบบนี้คือเนื้อสำริดเงินในตำนานหรือเปล่า ที่หลายๆคนพูดกันว่าเนื้อสำริดเงิน เพียงแต่ จุดนี้ครับคำนี้ครับผมเองพยายามค้นพยายามหาสอบถามกับหลายๆท่าน เพียงแต่ไม่ได้คำตอบที่ชัดเจน ส่วนพระองค์นี้ที่ผมบอกว่า ทำไมถึงน่าสนใจ นอกจากพิมพ์ทรงที่ผมมองว่าเป็นพิมพ์ต้นแบบ ของวัดทุ่งน้อยเนี่ยครับปีสามเก้าเนี่ย พิมพ์ขี้ตาแข้งตุ่มแบบนี้องค์นี้ขาวเงินแล้วผลการสแกนเนื้อโลหะเนี่ยครับ มีดีบุกผสมอยู่สิบกว่าเปอร์เซ็นต์ คือถ้าพูดว่าเป็นเนื้อสำริดเป็นเนื้อขันลงหินเนี่ยครับไม่แปลกเลยเพียงแต่สิ่งที่แปลกคือทำไมสีสันวรรณะถึงได้เหมือนสีเงิน นี่แหละครับที่ผมเองเนี่ยอยากชวนดูอยากชวนพิจารณา ผมเองได้เอาตะไบอะครับยอมตะไบที่ก้นดูนิดนึงครับ เพื่ออะไรถามว่าเสียดายไม่อยากทำแต่ว่าผมอยากได้ความชัดเจนว่าพระองค์นี้เป็นพระชุบหรือเปล่า แต่จากการที่ตะไบดูอะครับ เนื้อในเนี่ยก็เป็นสีที่ดูเหมือนเป็นสีขาวเงินครับมีออกเหลืองๆนิดๆซึ่งการที่ผมมองว่า ไม่ได้เป็นพระชุบ แล้วทำไมผิวถึงเป็นสีขาวเงินได้ทำไมไม่เป็นสีเหลืองแบบทองเหลืองทำไมไม่มีสีส้มๆแบบ เนื้อขันลงหิน ซึ่งอันนี้น่าสนใจมากครับที่ผมอยากชวนไปดูอยากชวนพิจารณาภาพจากกล้องกำลังขยายสูงนะครับว่าแบบนี้เมื่อขยายขึ้นมาแล้วจะเห็นเป็นยังไง แต่เบื้องต้นก็มีเรื่องของออกไซด์มีเรื่องของสนิมเนี่ยครับที่ผิวให้เห็น คือนอกจากการที่พบดีบุกระดับสิบกว่าเปอร์เซ็นต์แล้วเนี่ยครับ ยังพบเรื่องของออสเมียม ศูนย์จุดหนึ่งหกห้า เฉพาะสองอย่างที่ผมเกริ่นขึ้นมาเนี่ยครับผมบอกเลยว่าสำหรับผมเนี่ยตื่นเต้นกับการสแกนพบโลหะแบบนี้เลย ก่อนหน้านี้สำหรับพระพิมพ์ขี้ตาแข้งตุ่มเนี่ยผมก็พบทองคำในพระเนื้อขันลงหินก็คือในพิมพ์นี้เนี่ยแหละครับ เพราะฉะนั้นอย่างที่ผมเคยพูดว่าพิมพ์นี้เป็นพิมพ์ที่น่าสนใจเป็นพิมพ์ที่สำหรับผมเองมองว่ามีเอกลักษณ์มีความงดงามมีความสวยงามลงตัวในพุทธศิลป์ในอีกรูปแบบหนึ่ง ส่วนเรื่องของการเทน้ำทองที่ก้นเนี่ยครับผมเองมองว่าพิมพ์นี้ช่างที่ทำเนี่ยครับ มีความปราณีตมีเทคนิคมีเชิงช่างที่แตกต่างออกไป หลายๆองค์ที่เห็นว่าจะมีการรินมีการ เทน้ำโลหะไว้ที่มุมเนี่ยครับบางองค์ก็มองเหมือนกับว่ามีการเทเพื่อให้น้ำโลหะเนี่ยครับมาหยุดอยู่ที่มุมคือถ้าใครไม่เคยเทน้ำโลหะเนี่ยครับต้องบอกว่าไม่ใช่ง่ายๆการเทพระพิมพ์ขี้ตาเนี่ยครับ ที่เราก็รู้กันมาพูดกันมาว่าเททีละองค์เนี่ยครับ ทำยากมากเพราะว่า พระองค์นิดเดียวแล้วการที่จะทำให้ได้ปริมาณเนี่ยครับไม่ได้ทำง่ายๆเพราะฉะนั้นผมเชื่อเหลือเกินว่าคนยุคนั้นเนี่ยครับเขามีเทคนิคในการเท ผมเองเนี่ยทำพระทองเหลืองเนี่ยครับ ขนาดก็พระภูมิพระสยามครับ ในที่ขายกันตามท้องตลาดนะครับ อย่างน้อยองค์นึงก็เท่ากำปั้นแล้วครับ เพราะฉะนั้นการเทโลหะเนี่ยมันไม่ได้ยากแบบนี้ครับ แบบนี้ต้องใช้ความปราณีต เพราะฉะนั้นอย่างที่หลายๆคนบอกว่าพระพิมพ์ขี้ตาต้องไม่มีเรื่องของการเจียฐานอะไรแบบนั้น ซึ่งผมมองว่าอย่าพิจารณาแค่จุดๆเดียวเลยครับ การที่จะเทน้ำโลหะให้เสมอกับขอบ ให้ ตั้งได้อะไรแบบนั้นนี่มันไม่ได้ง่ายนะครับ การที่จะเทล้นเทเกินเนี่ยทำให้เวลาได้พระมาแล้วเอียงเนี่ยมันก็เป็นเรื่องธรรมดาเลย ผมเองคนเทโลหะ ผมเองทำทองเหลืองเนี่ยผมยังมองว่าพระแบบนี้ถ้าทำขายในยุคนี้เนี่ยครับ โอ้โหยังทำยากเลยครับ กว่าจะได้แต่ละองค์ เทียบกับพระที่เทช่อเนี่ยครับ เททีนึงถึงเวลายังได้หลายองค์ แต่อย่างนี้กว่าจะได้แต่ละองค์นะครับ ในยุคนี้เนี่ยทำเนี่ยต้องบอกว่า โอ้โห คงกำไรน้อยอะครับ เพราะฉะนั้นการจะพิจารณาเนี่ยผมมองว่าใช้หลายๆมิติใช้หลายๆแง่ครับ มองดูความสมเหตุสมผลด้วย เดี๋ยวเราไปดูผลการสแกนเนื้อโลหะ แล้วก็ภาพจากกล้องกำลังขยายสูงครับสำหรับ หลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตาแข้งตุ่มพิมพ์สังกติแตกที่ผมมองว่าแบบนี้เข้าตำรา สำริดเงินในตำนานนะครับ เรามาดูกันว่าเมื่อขยายกันชัดๆเนี่ยเราจะเห็นเป็นยังไง เดี๋ยวไปติดตามกันนะครับ นี่ครับเรามาดูมุมมองแบบนี้กันก่อนว่าเมื่อเราเข้ากล้องเบื้องต้นเนี่ยเราเห็นผิวพระเป็นยังไง คือเราจะเห็นลักษณะความไม่เรียบที่ผิวเห็นไหมครับ แล้วก็จะมีสนิมมีออกไซด์ของเขาที่แปลกตา คือธรรมดาถ้าเราตรวจสอบเป็นเนื้อทองแดง เราตรวจสอบมาเป็นเนื้อทองเหลืองที่มีทองแดงสังกะสีผสมแบบนี้ครับ มีดีบุกผสมเป็นเนื้อขันลงหินเนี่ย เราจะไม่ได้เห็นผิวขาวเงินแบบนี้ครับ นี่ครับ จุดที่ผมตะไบดูว่าเป็นการชุบหรือเปล่า ปกติถ้าชุบเนี่ยครับ ตะไบถูแบบนี้เนี่ยเข้าเนื้อเนี่ย ถ้าชุบนี่เขาจะล่อนออกมาแล้วครับ แต่ว่านี่เห็นไหมครับ เนื้อในเขาเนี่ยก็มี สีขาวเงินมีเหลืองนิดๆ เพราะฉะนั้นต้องบอกว่าน่าสนใจดีครับว่าพระ ทองเหลืองเนื้อขาวเงินแบบนี้มันเกิดขึ้นได้ยังไง เพราะฉะนั้นเดี๋ยวไปติดตามกันครับ ครับมาติดตามกันต่อที่ภาพจากกล้องกำลังขยายสูง สำหรับหลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตาแข้งตุ่มองค์นี้ครับ คือ เราขยายดูเนี่ยครับสิ่งที่เราเห็นคือองค์ประกอบความเก่าที่ผมพยายามจะบอกว่า ทำไมเราถึง เห็นแตกต่างกับ พระในหลายๆองค์ สำหรับคนที่มองว่า เพราะว่าเราเข้ากล้องกำลังขยายสูงมันเลยทำให้เห็นภาพที่แตกต่างออกไป คือตรงนั้นก็ไม่ผิดในมุมของผมมองว่า เราก็หยิบพระใหม่กับพระเก่ามาเทียบกันเลยครับ คือบางคนที่ไม่ค่อยอยากให้การพิสูจน์การตรวจสอบเนี่ยมันมีความชัดเจนเนี่ย ก็หาเหตุผลอะไรมาใช้เยอะแยะเลยครับ เพียงแต่วันนี้มันพิสูจน์ไม่ยากนี่ครับ ก็เอาพระใหม่กับพระเก่ามาเข้ากล้องกำลังขยายสูงแล้วดูเปรียบเทียบกันเลยครับว่าเราเห็นอะไรต่างกันไหม ซึ่งผมเองเนี่ยทำคลิปมาสองร้อยกว่าคลิปแล้วเนี่ยครับ พยายามจะให้เห็นความแตกต่าง แล้วการที่ผมนำพระไปสแกนมาตรวจสอบเปอร์เซ็นต์โลหะเพิ่มเติมเข้าไปอีกเนี่ย มันก็น่าจะทำให้คนที่เชื่อในเรื่องของวิทยาการเรื่องของวิทยาศาสตร์เนี่ยครับมันอธิบายอะไรได้แตกต่างได้ชัดเจนแล้วก็มีมุมมองที่ลึกกว่าการพิจารณาพระเครื่องผ่านกล้อง สิบเอ็กซ์ ผ่านตำนานผ่านตำหนิจุดตายแบบนั้นเพียงอย่างเดียวนะครับ เนี่ยครับพอผมขยายเข้ามาเนี่ย เราจะเห็นผิวขาวเงิน ในขณะที่จะมีสีเหลืองๆเนี่ยครับ แทรกอยู่ที่ผิวพระเห็นไหมครับ ผมมองว่าเหลืองๆตรงนั้นเนี่ยคือสนิมของทองแดง ที่ซึมขึ้นมา คือด้วยสัดส่วนของเปอร์เซ็นต์โลหะที่เราพบเนี่ยครับ มันทำให้เรามองว่าโอกาสเกิดสนิมของเขาเนี่ยมันเกิดยากกว่า ธรรมดาเนื้อทองเหลืองเนื้อ ขันลงหินเนี่ยครับโอกาสเกิดสนิมมันก็ยากอยู่แล้วเพียงแต่ว่าสนิมที่เราเห็นนะครับ มันเป็นสนิมที่เกิดที่ผิวซึมขึ้นมา แต่การผุกร่อนตรงนี้ส่วนใหญ่มันจะเกิดจากการสะสมความชื้นของจุดที่มีขี้เบ้าดินนวลนะครับเนี่ยครับองค์นี้เนี่ยเราจะเห็นจุดดำๆ เราจะเห็นรอยเหี่ยวย่นเราจะเห็นการผุกร่อนที่ผิวเห็นไหมครับเห็นจุดดำแล้วนี่คือก้อนกรวดก้อนเม็ดแร่ที่อยู่ในผิวสวยงามดีครับเห็นสี แดงๆนี่ไหมครับ เห็นสีน้ำตาลตรงจุดนี้โอ้สวยงามเป็นธรรมชาติครับแบบนี้ นี่แหละครับคือเสน่ห์ที่สำหรับการดูกล้อง สิบเอ็กซ์ เนี่ยส่วนใหญ่เราก็จะมองหาจุดแบบนี้แหละครับ แต่วันนี้เรามีให้เห็นได้ง่ายๆชัดเจนแบบนี้เลย แล้วการที่เราได้เห็นผิวขาวเงินแบบนี้ครับ คือผมเองพยายามจะค้นพยายามจะหาคำว่าสำริดเงิน ว่ามันเป็นยังไง คือข้อมูลตรงนี้ครับมันก็ยังไม่ค่อยชัดเจนหรอกครับมันอาจจะเป็นแค่คำเรียก หรือมันอาจจะเป็นแค่การสันนิษฐานของคนโบราณนะครับ เพียงแต่ผมเองนำพระไปตรวจสอบอย่างที่บอกว่าจะเป็นพันองค์เนี่ยครับ การเห็น เปอร์เซ็นต์โลหะเนี่ยมันไม่ค่อยชัดเจนเพียงแต่สิ่งที่วันนี้เห็นได้เลยคือ ผิวพระเนี่ยเป็นสีขาวเงิน สีขาวเงินแบบนี้ก่อนหน้านี้ไปตรวจสอบ มีทั้งที่เป็นเนื้อสังกะสี มีทั้งที่เป็นเนื้อ ตะกั่ว มีทั้งที่เป็นเนื้อทองเหลืองชุบเงินมีทั้งทองเหลืองชุบนิกเกิล แต่องค์นี้เรื่องของเปอร์เซ็นต์โลหะเนี่ยครับต้องบอกว่าน่าสนใจ แล้วมันทำให้ผมมองไปว่าเอ๊ะแบบนี้คือสำริดเงินในตำนานหรือเปล่า เดี๋ยวเราไปดูผลการสแกนเนื้อโลหะ ด้วยเครื่องสามเครื่องกันครับเพื่อให้เห็นเรื่องของเปอร์เซ็นต์โลหะก่อนเดี๋ยวเรามาดูผิวพระกันต่อ องค์นี้เนี่ยสแกนด้วยเครื่อง Fisher X-ray Gold Scope สิ่งที่พบคือ ทองแดง หกสิบจุดสามเจ็ด สังกะสี ยี่สิบแปดจุดหนึ่งหนึ่ง ดีบุก สิบจุดสามสอง นิกเกิล ศูนย์จุดหนึ่ง ตะกั่ว ศูนย์จุดห้าเก้า เหล็ก ศูนย์จุดสามศูนย์เจ็ด แล้วพระเอกที่พบนะครับมีเรื่องของออสเมียม ศูนย์จุดหนึ่ง หกห้า ทศนิยมตำแหน่งที่สองที่ตรวจพบมีเรื่องของทองคำทองคำขาวพาลาเดียม ลูทีเนียมโครเมียม อินเดียม เจอร์เมเนียม แคดเมียม คือเปอร์เซ็นต์โลหะนี่ต้องบอกว่าโอ้โหสุดยอด การที่พบดีบุกระดับสิบกว่าเปอร์เซ็นต์เนี่ยเบื้องต้นเห็นแบบนี้นี่ก็ โหต้องบอกว่าพิเศษอยู่แล้วแล้วมามีออสเมียม ศูนย์จุดหนึ่งหกห้า แล้วเปอร์เซ็นต์โลหะอย่างอื่นที่สแกนพบเนี่ยครับเห็นแล้วก็น่าทึ่ง เดี๋ยวเราไปเปรียบเทียบกับเครื่องโอลิมปัสกันดูครับ โอลิมปัสเนี่ยตรวจพบทองแดง หกสิบสองจุดหนึ่งเจ็ด สังกะสี ยี่สิบเจ็ดจุดหกเก้า ดีบุก เก้าจุดสี่สี่ แมงกานีส ศูนย์จุดสามสี่ นิกเกิล ศูนย์จุดสองหนึ่ง ตะกั่ว ศูนย์จุดหนึ่งห้า เดี๋ยวไปดูเครื่อง Gold Scanner กันครับ Gold Scanner ตรวจพบทองแดง หกสิบสองจุดแปดสี่ สังกะสี ยี่สิบแปดจุดสองห้า ดีบุก แปดจุดสี่เก้า แมงกานีส ศูนย์จุดสาม นิกเกิล ศูนย์จุดหนึ่งหนึ่ง เห็นไหมครับว่าสามเครื่องเนี่ยให้ผลการสแกนที่แตกต่างกันออกไปอย่างชัดเจนเลยครับ คือถ้าเราพูดกันถึงความละเอียดเราพูดกันถึงเรื่องเครื่องสแกนเนี่ยก็ต้องบอกว่าเครื่อง Fisher เนี่ยครับเป็นเครื่องที่มีราคาแพง เขาใช้ซื้อขายโลหะมีค่า เขาใช้ซื้อขายทองคำเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นเขาจะมีความแม่นยำค่อนข้างมากกว่า เป็นเครื่องที่ใช้กันทั่วโลก ใครที่สนใจลองเข้าไป search หาเครื่อง Fisher X-ray Gold Scope อะครับ ว่ามันมีความละเอียดเขาใช้กันยังไง คือบางคนไม่รู้จักเลยเนี่ย แต่ก็ไปคอมเมนต์ซึ่ง ต้องบอกว่า คือมันขาดข้อมูลนะครับ เนี่ยครับลองมาดูที่ผิวที่ผมบอกว่าความเหี่ยวย่นความสวยงามของผิวพระเนี่ยต้องบอกว่าพิเศษจริงๆ เรื่องของเม็ดแร่ที่กระจายตัว คือถ้าผมเองเนี่ยครับ เอาแค่พระเข้ากล้องกำลังขยายสูงแล้วมาชี้ดูองค์ประกอบความเก่าอย่างเดียวเนี่ยบางคนก็บอกว่ามโนบ้างอะไรบ้างซึ่งตรงนั้นก็ไม่ว่ากันหรอกครับคือคนที่ไม่มีข้อมูลบางทีก็ต้องเห็นใจเขาด้วยเหมือนกันก็หวังว่าวันหนึ่งที่เขามีข้อมูลเพิ่มเติมมันก็น่าจะทำให้เขาได้เห็นได้ คิดอะไรใหม่ๆบ้าง เพียงแต่การที่ผมมีข้อมูลการสแกนเนื้อพระ ที่เครื่องที่ทันสมัยที่เครื่องเขาใช้กันทั่วโลกเนี่ยครับ มันก็น่าจะฉุดคิดมันก็น่าจะทำให้ท่านเนี่ยได้ ไปหาข้อมูลเพิ่มเติมว่าเอ๊ยุคนี้สมัยนี้วงการเจวเวลรี่วงการที่เขาซื้อขายธาตุโลหะกันอยู่ณวันนี้ครับเขาไปกันถึงไหนแล้ว เพียงแต่ว่าคนไม่รู้บางคนมันก็ไม่รู้จริงๆอะครับต้องใช้คำนี้โรเดียมคืออะไรทองคำขาวคืออะไรเขาซื้อขายกันยังไงวันนี้ยังไม่รู้จัก เพราะฉะนั้นถ้า สำหรับบางท่านที่ยังไม่รู้จักเรื่องพวกนี้ครับจะให้เขาเข้าใจจะให้เขา พิจารณาในข้อมูลแบบนี้ผมว่ามันก็เป็นเรื่องยาก เพราะฉะนั้นก็ไม่ว่ากันล่ะครับคงต้องค่อยๆพูดค่อยๆอธิบายค่อยๆให้เขาซึมซับกันไปวันหนึ่งที่เขามีข้อมูลวันหนึ่งที่เขารู้จัก เขาก็คงจะกลับมาหาข้อมูลแบบนี้เอาเองอะครับ เนี่ยครับเราเห็นองค์ประกอบความเก่าเห็นไหมครับ ผิวพระเนี่ยจริงๆผมก็เชื่อว่าผ่านการเช็ดผ่านการล้างมาระดับหนึ่ง ผมเองได้พระองค์นี้มาไม่แน่ใจว่า สองปีแล้วหรือเปล่า เพียงแต่ว่าผมพยายามจะหาครับ ไม่ได้เอาพระองค์นี้ไปตรวจสอบเพราะว่าเบื้องต้นตอนแรกคิดว่าแบบนี้เป็นพระชุบ พอมีโอกาสได้ดู พอมีโอกาสได้ตรวจสอบเนี่ยครับ ยิ่งดูยิ่งพิจารณายิ่งหาข้อมูลมันก็ยิ่งทึ่งอะครับว่า เอ๊ะแบบนี้ มันคือสำริดเงินในตำนานใช่ไหม เพราะว่าเป็นพระที่ผิวขาวเงินนะครับ แต่ไม่ใช่พระชุบ แล้วทำไม เราไม่ค่อยได้เห็นพระที่มีดีบุกผสมในระดับในปริมาณแบบนี้ แล้วอย่างที่ผมพูดว่าองค์ประกอบความเก่ามันก็มีให้เราเห็น เพราะฉะนั้นใครที่มีพระในลักษณะนี้ครับ ที่พูดคุยกันที่ผมถามหาข้อมูลไว้เนี่ยครับ ผมแนะนำให้ ตรวจสอบเลยครับ ยิงเปอร์เซ็นต์โลหะสแกนเนื้อโลหะเลยครับ สำหรับพระแบบนี้ครับในมุมมองของผมถ้าท่านมีพระที่มีองค์ประกอบความเก่าแบบนี้ แล้วมีเปอร์เซ็นต์โลหะที่ มีต้นทุนสูงสูงหายากๆแบบนี้ผมอยากจะบอกว่าท่านจะต้องหวงแหน เพราะว่ามันไม่ได้เห็นกันง่ายๆ อยากจะพูดว่าในพระหลายๆร้อยองค์หรือจะเรียกว่าพันองค์ที่ผมสแกน การเห็นดีบุกผสมอยู่ในเนื้อทองเหลืองสิบกว่าเปอร์เซ็นต์แบบนี้ แล้วได้ผิวออกมาเป็นผิวขาวเงินแบบนี้ ผมอยากจะบอกว่านี่คือองค์แรกของผม ขาวเงินที่ผมมี มีเนื้อตะกั่วมีเนื้อสังกะสี มีเนื้อนิกเกิล มี ทองเหลืองชุบเงินมี ทองเหลืองชุบนิกเกิล ถ้าเป็นเนื้อเงินจริงๆเนี่ยครับ มีที่เจอของเหรียญเจ้าสัวอย่างเดียว เพราะฉะนั้น พระหล่อโบราณอยากจะบอกว่าแบบนี้ไม่ได้เห็นกันบ่อยแบบนี้ไม่ได้เห็นกันง่ายๆเพราะฉะนั้นอยากฝากข้อมูลไว้แบบนี้ครับว่าวันนี้การพิจารณาการตรวจสอบเนี่ยครับ มันไม่ได้ ยาก มันเป็นเรื่องใกล้ตัวที่อยากจะบอกว่าท่านเองน่าจะหาข้อมูลท่านเองน่าจะไปพิสูจน์ด้วยตัวเอง การสแกนในแต่ละที่แต่ละร้านค่าใช้จ่ายไม่เท่ากัน ท่านก็สอบถามท่านก็หาข้อมูลก่อนเบื้องต้นเนี่ยผมก็มีข้อมูลอยู่ในกลุ่มพิสูจน์เนื้อพระหล่อโบราณพระเหรียญเนี่ยครับใครสนใจไปเพิ่มเติมตรงนั้นอย่างน้อยก็ได้เบอร์โทรได้สถานที่ท่านก็จะได้ตรวจสอบก่อนว่า เขาคิดค่าใช้จ่ายอย่างไร หรือใครที่จะส่งมาให้ผมตรวจสอบเนี่ยครับก็ทำตามขั้นตอนพูดคุยกันก่อนเพื่อป้องกันไม่ให้พระเนี่ยสูญหายเวลาที่ส่งมาตรวจสอบ เพราะฉะนั้นวันนี้ครับยุคนี้ท่านต้องพิสูจน์ด้วยตัวท่านเองมีข้อมูลหลายๆมิติสำหรับการพิจารณา วันนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม ขอบารมี หลวงพ่อเงินได้โปรดคุ้มครองให้ทุกท่านแคล้วคลาดปลอดภัย พบกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ขอบคุณครับ สวัสดีครับ